ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการ VRZO ได้โดยตรงที่ 0860858090 ไม่โดนหักค่าในแน่นะจ๊ะ
ชูดแชร์โชว์กับ ixus Wi-Fi เชื่อมชีวิตคุณให้ง่ายขึ้น
Canon, delighting you always.
คำเตือน โปรดกด pause และอ่านก่อนครับผม Canon Present
M X.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
We Are So ครับผมครับผมครับผมรายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็นของคน
We are so
100 คนที่ดูดีย้ำนะครับว่า
ที่ดูดี
100 คนที่ดูดีใครดูไม่ดี
ที่ดูดี
เราไม่ดูครับ เรื่องไหนคุณอยากรู้เรื่องไหนคุณไม่มั่นใจ เราจะเป็นคนเดินเข้าไปถามคนดูดี ให้คุณเองครับและผมปลื้มรับหน้าที่ดำเนินรายการและ
ค่ะ ทับทิมอเมริกาค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจเมตตาใจดีเหลือเกินนะครับนั่นก็คือ Canon ชูแชร์โชว์ ixus Wi-Fi ช่วยชีวิตคุณให้ง่ายขึ้น
โอ้โห
และอยากจะบอกว่าทางแคนนอนเนี่ยเขาเปิดตัวกล้องใหม่ 2 ตัวเลยนะครับซึ่งในมือผมเนี่ยนะก็คือ
ค่ะ
ixus 510 HS นะครับผมเป็นรุ่นโปรเลยก็ว่าได้นะฮะ
HS ประสิทธิภาพการซูมสูงมาก และในมือทับทิมนะคะ ixus 240 HS นะคะ slim บางเหมาะสำหรับชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวจริง
ว้าว
จุดเด่นเนี่ยอยู่ตรงที่มี Wi-Fi ค่ะพี่ปื้มสำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะแท็บเล็ตที่มีระบบ
ครับ
iOS และ Android นะคะ ก็สามารถที่จะแบบเชื่อม Wi-Fi เข้ากับกล้องนะคะ
โอ้คือถ่ายปุ๊บส่งเข้ามือถือได้เลย
ถูกต้องเสร็จแล้วก็อัปโหลดเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กที่สำคัญนะคะ เวลาที่จะแชร์รูปเนี่ย ก็เป็นรูปที่ High Resolution ด้วย มีความละเอียดสูงมาก ๆ เลยทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอ
ไม่ต้องเก๊กครับพี่ ผมจะถ่ายเฉยๆครับ ก็เจ้า Canon 2 ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canon ixus 510 HS หรือว่าจะเป็น
HS ค่ะ 240 HS ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของกล้องที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม
ถูกต้อง สามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ข่าวสารกิจกรรมของ ixus ได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริง
จ้ารามีอยู่จริงๆ
วันนี้เราจะมาพูดถึงที่มาของกล้องถ่ายรูปตัวแรกของโลกกันครับคุณจอร์จ
หรือว่า the best camera in the world
คำว่า photography นะครับ มาจากภาษากรีก2คำ คำแรกก็คือ phos ที่แปลว่าแสงสว่าง
First
และ graphein แปลว่าการเขียนครับ เมื่อมารวมกันก็หมายถึงการเขียนด้วยแสงสว่าง
หลักการของการประดิษฐ์กล้องถ่ายรูปนะฮะได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,400 ปีก่อนเลยนะฮะ
ฮะ
โดยอริสโตเติลซึ่งเขาเนี่ยได้บันทึกไว้ว่าถ้าเราปล่อยให้ลำแสงผ่านเข้าไปในรูเล็กๆในห้องมืดๆถือกระดาษขาวให้ห่างจากรูรับแสงประมาณ 15 เซนติเมตรเนี่ยนะจะปรากฏภาพกลับหัวที่ไม่ค่อยจะชัดเจนนักบนกระดาษครับ
อริสโตเติลแม่งไม่ธรรมดา
ไม่ใช่แค่อริสโตเติลแต่เนี่ย
เนี่ย พายุ จนต่อมาจึงได้ใช้หลักการนี้นะครับประดิษฐ์กล้อง
Camera Obscura
โดยคำว่าคาเมล่านี่นะครับมาจากคำว่าห้องส่วน obscura นะครับมาจากคำว่าความมืด
อ๋อก็คือห้องมืด
yeah
จนกระทั่งปีคริสต์ศักราชที่ 1814 นะครับชาวฝรั่งเศสชื่อว่าโจเซฟนิซิโฟนิฟ
โอเคเฮ้ยผมฟังไม่ชัดอะขออีกทีหนึ่ง
โจเซฟนิซิโฟนิฟ
อีกทีหนึ่งครับผมใกล้จะกระจ่างละ
โจเซฟนิซิโฟนิฟ
ทำไมมึงพูดไม่เหมือนเดิมวะ
ใช่ ผมโมโหไงฮะ
ชื่อมันยากเหลือเกิน
ใช่ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะได้ทดลองนำสารที่เรียกว่า silver chloride เนี่ยนะฮะนำมาเคลือบลงกระดาษที่ไว้รับภาพในกล้อง Obscura ครับผมพร้อมกับเปิดกล้องให้รับแสงนานถึง8ชั่วโมงก็เลยทำให้กระดาษที่เคลือบดังกล่าวเนี่ยค่อยๆมีภาพปรากฏขึ้นมา
แต่อยู่ได้ไม่นานนะครับผมก็จางหายไปนะครับจึงถือเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญต่อการพัฒนาของเทคโนโลยีการถ่ายภาพเลย
ถือว่าเป็นภาพแรกของโลกเลยก็ได้
นะ ถือว่ามันเป็นภาพแรกของโลกเลยก็ได้นะครับอันนั้นเนี่ยและเวลาต่อมานะครับที่นายโจเซฟ เนี่ยฮะก็ได้เป็นหุ้นส่วนกับหลุยส์ดิแก
ครับ
โดยทั้งสองคนนี้นะครับได้ร่วมกันพัฒนาวิธีการสร้างรูปถ่ายขึ้นมานะฮะจนสามารถทำการบันทึกภาพให้อยู่คงทนได้สำเร็จอีกทั้งใช้เวลาในการรับแสงนะน้อยกว่าเดิม30
อ๋อ
นาทีเลยซึ่งวิธีการของนาย เรียกว่า
ดีแกโลไทป์
และต่อมาก็ได้กลายมาเป็นชื่อของกล้องตัวแรกของโลกนะครับในปีคริสต์ศักราช 1839 ครับผม
ซึ่งการถ่ายภาพในเมืองไทยเนี่ยนะครับมีหนังสือเก่าชื่อว่าสยามประเภท
ประเภทอะไรครับ
สยามครับวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2444 เนี่ยกล่าวว่าเรามีช่างภาพคนแรกในสมัยรัชกาลที่ 3 นั่นก็คือท่านสังฆราชฝรั่งเศสชื่อปาลกัวส่วนคนไทยเนี่ยที่เป็นช่างภาพคนแรกก็คือพระยากษาปกิจโกศลครับผม
ครับ หรือชื่อว่านายโหมด
ซึ่งการถ่ายภาพในเมืองไทยเนี่ยได้พัฒนากันอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับผมโดยเริ่มจากการที่กล้องที่ใช้ฟิล์มและพัฒนาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ที่ใช้ระบบดิจิทัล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 
และนี่ก็เป็นที่มาทั้งหมดของกล้องตัวแรกทั้งของโลกและของประเทศไทยครับคุณจอร์จ เย้ สปอนเซอร์ก็เป็นกล้องสาระมิวจริงก็เป็นกล้องนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้เกี่ยวกับรูปภาพนะฮะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมเชื่อว่าใครมีอินเทอร์เน็ตและมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้แน่นอนจะต้องเจอเรื่องนี้แน่นอนและเกือบจะทุกคนต้องเคยทำแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ถูกต้อง
หัวข้อในวันนี้
หากคุณจะอัปโหลดรูปของคุณลงโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณจะแต่งรูปให้สวยก่อนแล้วค่อยโพสต์หรือไม่แต่งหน้าสดลงมาแค่อย่างนั้น เอาครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เราไปดูกันดีกว่าว่าเนี่ยสาวๆดูดี 100 คนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือก
แต่งภาพ
หรือไม่แต่งภาพลงมันดิบๆอย่างนั้นนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วไปชมกันเลย
ไม่ออกค่ะ
ถ้าเราไปถ่ายรูปรูปหนึ่งมาแล้วจะเอาไปแชร์ต่อให้เพื่อนดูใน Facebook เนี่ยขอข่าวเลยว่ารูปอันนั้นเนี่ยเราจะเอามาแต่ง retouch ให้มันจนเราหนำใจพอใจก่อนแล้วค่อยเอาไปแชร์หรือว่าถ่ายมายังไงลงมันเพียวๆอย่างนั้นอะ
ปกติเป็นคนแต่งรูปแต่ว่าจะไม่แต่งเยอะเพราะรู้สึกว่าแต่งเยอะแล้วมันแบบเฮ้ยอะไรอะมันดู fake มันดูหลอก
ใช่ไหม
ธรรมชาติ
ใช้โปรแกรมอะไรแต่งบ้าง
ไม่รู้เลยรู้แต่มอบิวตี้ เห็นมีโปรแกรมใหม่ที่แบบตัดเอาหน้าคนไปใส่หน้าซูโม่หน้าหมาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่แปลว่ารูปไอ้อิดมันแต่งแล้วใช่ไหมหน้ามันเลยเหี้ย
สาเหตุหลักๆที่เราแต่งรูปเนี่ย
ก็อยากให้สวยขึ้นไงคะอยากให้มันดูดีขึ้นเพราะว่าธรรมชาติมันดูไม่ค่อยได้ไง ธรรมชาติมันลงโทษเกินไปเราก็ต้องทำมัน
ถ้าอย่างนี้ลงโทษนะถ้าอย่างนี้มันลงโทษนะพูดกับรูปตัวเองได้3พยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
โดนลงโทษ
แต่งก่อนหน้าใสวิ้งไหมคะ
วิ้งเลยไหมแล้วคิดว่าคนส่วนใหญ่ใน Facebook เนี่ยแต่งกันสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
1,000,000%เลยค่ะ ผู้ชายอย่างนี้ก็แต่ง
แล้วตัวจริงเป็นไง
ไม่ไหวนะ
แต่งนิดหน่อยมันก็ต้องดูดีใช่ไหมทุกคนเวลาเอาขึ้น
ก่อนแชร์
ค่ะดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยนะ
แต่งค่ะแคมเมรา360ถ่ายปุ๊บสวยเลยค่ะสิวไม่มีหายหมด
จริงเหรอไม่ต้องเข้าคลินิกเลยนะ
ไม่มีไม่ต้องเข้า
โพสลงไปเป็นไงไลค์บานไหม
สุดยอด
สุดยอด สามพยางค์
สวยไหมล่ะไลค์โคตรเยอะสวยไว้ก่อน
เซฟชิบหาย
หน้าสดค่ะบางทีก็สดบ้างอะไรบ้างบางทีคนเราก็ต้องแบบดูไม่ดีบ้างในบางเวลา
เอาครับพี่ครับผม
ขอแต่งบ้างนิดนึงอาจจะแบบปรับให้ขาวขึ้นแค่นั้นก็พอแล้ว
อ๋อสามพยางค์
ขอนิดนึง
ก็สวยอ่ะ
แต่งอยู่แล้วแต่งให้ดูขาวขึ้นหน้าเราจะดูแบบเบอร์ขาวๆใครเห็นปุ๊บโอ้ใช่เลย
แต่งนิดนึงได้ไหมหน้าใสแล้วกันค่ะสีให้สวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สามพยางค์
ใสเกินจริงค่ะ แต่งค่ะก็จะได้มีคนกดไลค์
นี่ได้มีคนกดไลค์เยอะๆมันถ่ายปั๊บแล้วมันเป็นยังไง
มันเร็วกว่ายันฮี
แต่งค่ะมันแบบว่าเนียนใช่ป่ะคะแบบขาววิ้งออร่าสุด
ลงรูปแล้วมันเป็นไงฮอตไหม
ฮอตแบบว่าคนกดไลค์แบบเยอะมากสวยอะไรอย่างเงี้ยน่าขาวมากอะไรอย่างเงี้ยทำไงอะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่านอนเร็วๆกินผักเยอะๆค่ะ
แต่งค่ะ360ช่วยได้
สามพยางค์
เบะเบาๆสวยด้วยแอปค่ะ
มึงสบมาก
ก็ต้องแต่งก่อนนะคะถ้าเกิดหน้าบวมเงี้ยก็ไม่ไหวก็ต้องเอาหน้าเรียวๆก่อน
โอ้โหสามพยางค์
เรื่องของกู
แต่งค่ะแสงนิดนึงอาจจะขาวกว่าตัวจริงขาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงเรตติ้งพุ่งไหม
ก็พุ่งกระฉูด
นี่
ก็ต้องแต่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเข้าใน iPhone ก็จะมีพวก Photorush Camera 360จะลง Facebook ก็ต้องลงใน InstaGram ก่อน
คิดว่าคนใน Facebook เนี่ยแต่งภาพเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์
80-90% เพราะในรูปแบบดูดีมาก
ดูดีมากแล้วตัวจริง
คนละเรื่อง
สามพยางค์
แต่งแล้วสวย
สวยต้องแต่ง
นี่
แต่งค่ะ ไม่อยากแบบเป็นศพอะไรเงี้ยค่ะ
เราจะแต่งอะไรบ้าง
แต่งสีค่ะ
อะไรอีกอะไรอีก
เจ็บอะแต่งสีแล้ว
สามพยางค์
อุ้ยศพจัง
แต่งแล้วนะ
ต้องแต่งบ้าง รูปที่ไม่มีเราก็จะไม่แต่ง รูปที่มีเราจะแต่ง
แล้วรูปเพื่อนอ่ะ
ถ้าไม่มีเราก็ไม่แต่ง
แล้วถ้าเราถ่ายคู่กับเพื่อนอ่ะ
ก็แต่ง
ก็แต่งสามพยางค์เวอร์ปะล่ะ
สวยไหมคะ
แต่งค่ะ ขอดูดีไว้ก่อนนะคะ ถ้าจะออกสื่ออะไรอย่างงี้
โอ้โห
ไม่แต่งค่ะเราธรรมชาติสวยอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
สามพยางค์
กูสวยมาก ใช้ทุกแอปค่ะ
นิดนึงอะค่ะ ปิดหน้ามนๆเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่งค่ะ คงแต่งภาพให้มันดูมีคลาสหน่อยค่ะ แต่งสีก็ทำเป็นภาพเบลอๆหน่อยอะค่ะ อำพรางหน้าจริงค่ะอำพรางหน้าจริง ไม่แต่งค่ะอาศัยว่าหาแสงสวยๆก็พอแล้ว อย่างเช่นตรงริมหน้าจกติดกระจกถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้ว
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมเคยเห็นคนอย่างเงี้ยพอมองไกลๆอะน่ากลัวอยู่นะ
กว่าจะได้แต่ละภาพก็ประมาณ 10 แอคขึ้นไปได้หนึ่งภาพ
ทำไมถึงไม่แต่งรูปครับ
ดูแล้วมันเหมือนมันหลอกตัวเองอะค่ะ เราควรจะภูมิใจในสิ่งที่เรามีมากกว่า ถึงเราอาจจะสวยไม่สู้พี่เขา แต่เราก็ต้องภูมิใจว่าเราสวยในแบบของเรา
โอ้โหสามพยางค์
เลิศไหมคะ งามมาก
เอ้ยยังไม่แต่งนะ
ๆ ไม่แต่งค่ะ ถ่ายปุ๊บแล้วลงเลยค่ะ มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจอะ
ไม่ค่ะรูปที่ถ่ายบังเอิญแบบมุมมันกำลังได้พอดีอะไรอย่างงี้
คิดว่าคนส่วนใหญ่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาแต่งภาพกันไหม
ก็เยอะนะจากคนรอบๆข้างอะไรอย่างงี้ เห็นกว่าจะลงได้แต่ทีนึงก็ต้องผ่าน Photoshop อะไรอย่างงี้ส่งจากคอมแล้วผ่านจากมือถือมือถือแล้วส่งคอมกลับอะไรอย่างงี้
สามพยางค์
สวยจังว่ะ
แต่งแน่นอน มีกี่แอปใส่หมด แต่งจนแบตมันหมดเลย พกที่ชาร์จไม่ใช่อะไรชาร์จไว้แต่งรูป
สามพยางค์
ใครวะเนี่ย
ไม่อะค่ะ มั่นใจ
นี่
ได้ทุกมุมอะค่ะ แต่ไม่รับรูปที่เพื่อนแท็กมานะคะ
ทำไมถึงไม่แต่งครับผม
เราก็ต้องเลือก location แล้วก็แสงที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ
สามพยางค์
เจ๊สวยมาก
แล้วแต่วันนะคะ ถ้าวันไหนแต่งหน้ามาเต็มก็ไม่แต่งก็ได้ แต่ถ้าวันไหนหน้าเป็นศพก็แต่งให้มันดูดีหน่อยอะไรอย่างงี้ แบบเพิ่งตื่นนอนแต่มีอารมณ์อยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย big eye ใส่ไปอะไรอย่างงี้
แต่งค่ะ
แต่งอะไรบ้าง
จัด layer ใส่ฟิลเตอร์ จัดองค์ประกอบศิลป์ให้ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
ไม่ทราบเรียนจบอะไรมาคะ
เรียนมัณฑนศิลป์
ว่าและ
แต่งค่ะ แต่งสีให้มันแบบว่าดูวินเทจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนส่วนใหญ่แต่งใช่ป่ะ
โอ้แต่งแน่นอนค่ะ มีใครแบบหน้าสดบ้างคะพี่ ไม่มีแน่นอน
ไม่มีเนาะสามพยางค์
รูปสวยยัง สวยแล้วมั้ง
ตอบเขาหรือเปล่า
ลงกริดเป๊ะค่ะ
ใช่กูเหรอ
แต่งค่ะ คงแต่งสีให้ขาวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ลงอินสตาแกรม
ยังจะขาวขึ้นอีกเหรอครับ
ถ้าเกิดขาวกว่านี้เห็นแค่ผมนะครับ มันจะกลบทุกอย่างไปเรียบร้อย
จะไม่มีจมูกแนะนำเลย
สามพยางค์
สวยจังเลยอ่ะ
แล้วแต่อารมณ์อะค่ะ ถ้ารูปที่ถ่ายแล้วออกมาแบบเป๊ะแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่แต่งแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามืดอะมืดอะแบบว่าเวลาแสงถ่ายคืนใช่ปะมันมืดอะหน้าดำอะเหมือนคนโดนของเงี้ย จะลงเลยเหรอก็ต้องแต่งบ้างอะไรบ้างจะออกสื่อ
ครับ โอ้ใช่ครับ
ต้องนิดนึงนะ
นั่นสิครับ
ถูกต้องเลยครับ
ถูกต้องแล้ว
แต่งค่ะทำให้ขาวดึงจมูก อะไรอย่างเงี้ย
จมูกด้วยนะ
จริงแบบตกใจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งค่ะแต่งทั้งหน้าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแอปค่ะ
สามพยางค์
โอ้ my god
ดูเป๊ะเวอร์
สวยได้อีก
โอ้
แต่งรูปค่ะ ไม่แต่งเลยมั้งนะ ตัดขาใหญ่ ๆ ออกอะไรเงี้ย
ไม่แต่งแล้วกันเนาะก็สวยอยู่แล้ว
แน่
สวยปะล่ะสวยปะล่ะ
สวยครับผม โอเคครับ
คนมาเห็นเราจะได้แบบเฮ้ยอีนี่แบบอะไรเนี่ยโบ๊ะหน้ามาจะหนาหรือแบบหน้ากับผีดิบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
สามพยางค์
เป๊ะจังเว้ย
ใช้มากกว่า4โปรแกรมอะ
มี before after ให้ดูไหมครับ
นะครับ
นี่ stage หนึ่ง
นี่สอง
สองมีวงวง
สาม
มีคำมีคำ
สี่
โอ้โห
แต่งสิคะพี่ ไม่แต่งอยู่ได้ไงดูหน้าหนูดิ
นี่หนุ่มๆกดไลค์บานไหม
ไม่ค่อยนะพี่ ส่วนใหญ่หนูเอารูปหมาขึ้น
มึงไม่ต้องขำเลย
แล้วมันไม่รุ่งไงพี่
พอรูปหมาขึ้น
โอ้เต็มอ่ะ เผื่อเขาจะเห็นในความน่ารักบ้างอะไรอย่างงี้
หมานี่ต้องใช้ฟิลเตอร์ไหมคะ
โอ้นิดนึงค่ะ
หมายังต้องมีฟิลเตอร์ โอ้โห กูแม่งต้องไปมีบ้างแล้วอ่ะ
นี่
เออมีกีบกุหลาบ
สามพยางค์
เหมาทุกแอปค่ะ
หนูรักหมาค่ะ
ต้องเกี่ยวอะไรกับหมาแน่นอน
สนับสนุนโดยแคนนอน
โอ้โห
ได้คำตอบมาแล้ว ตอนนี้ผมหิวข้าวไปดูผลสรุปมาเลย
ผลสรุปของหัวข้อในวันนี้จากคนที่ดูดี100 คน 88 ต่อ 12 ผู้ชนะก็คือ แต่งเบยแต่งเบยแล้วค่อยโพสต์นะ ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครเห็นตัวจริงสวยจังเบยไลค์ไลค์
ผมยังหิวข้าวอยู่แต่ผมต้องมาพูดปิดสรุปก่อนก็อยากจะบอกนะครับว่าไม่ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งเนี่ยมันไม่ได้ผิดหรอกจะมีบางคนบอกว่าแต่งรูปเนี่ยโอ้ยหน้าเนี่ย fake เนี่ยหลอกลวงประชาชนอย่างเงี้ยผมมองว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นความสุขส่วนตัวใครๆก็ต้องอยากได้รูปเราหล่อๆสวยๆเป็นเรื่องธรรมชาตินะเหมือนกับที่คนพยายามแต่งตัวพยายามทำตัวให้ดูดีนั่นเหมือนกันครับหรือจะถ่ายปกติดิบๆเนี่ยถ่ายแช่ลงอ่ะก็ได้ครับ
ลงเลย
มันก็สิทธิ์ของคุณจะแต่งหรือไม่แต่งมันก็สิทธิ์ของคุณครับแต่มันจะผิดอย่างยิ่งยวดและผิดอย่างใหญ่หลวงนั่นก็คือการแอบอ้าง
โอ้
เรื่องรูปนะครับ คุณจะแต่งไม่แต่งหรือจะอะไรก็ตามแต่ไม่เป็นไรครับ แต่อย่าแอบอ้างเป็นผู้อื่น มันทำให้คนอื่นเสียหาย ผมมองว่ามันเป็นภัยเดือดร้อนของตอนนี้นะที่แบบว่าเอารูปของคนอื่นมาใช้ เอาแบบเฮ้ยเราเป็นคนนี้นะ เอารูปของคนนี้มาใช้มาใช้มาใช้ โดยไม่มีการอ้างอิงว่าแบบว่าเอออันนี้เป็นรูปของคนที่เราชอบนะไม่ใช่แบบว่าเออนี่คือเราเงี้ยแล้วไปหลอกคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นเขาก็แบบคิดว่าเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้น
ค่ะ ค่ะ
จะแต่งรูปหรือจะไม่แต่งหรือจะอะไรก็ตามแต่ตามสบายครับแต่อย่าแอบอ้างเป็นผู้อื่น
ค่ะ
เพราะมันจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งคนที่โดนเอารูปมาใช้แอบอ้าง และคนที่หลงเชื่อในการแอบอ้างนี้นั่นเป็นสิ่งที่ผิดครับ สนับสนุนโดยแคนนอน
มาเริ่มเลย สตูดิโอกองโจรวันนี้นะฮะก็เราอยู่กับคุณเต้ตากล้องนะครับ
ครับผม ใช่แล้ว
เห็นมีน้องๆหลายคนถามกันเข้ามาว่าเราใช้กล้องอะไรถ่ายกันอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างเห็นถามกันเข้ามานานแล้วเราก็ถือโอกาสนี้รีวิวกันสักทีไหนๆ
ใช่ครับ
Canon มาเป็นสปอนเซอร์เริ่มกันที่นี่เลยนี่คือกล้อง
อ่าครับ
Canon นะครับ
ใช่แล้ว
60D เมื่อก่อนเราใช้
60
5D Mark II
5D Mark II
แล้วก็ใช้เลนส์ 24-70 ใช่ไหมมีใช่ไหม
อ่าใช่แต่ตอนนี้เป็น 16-35
ตอนนี้เราเปลี่ยนมา 16-35 กับ 60D
อ่า
นะฮะรู้ชื่อรุ่นไปเดี๋ยวไป search กันเอาเองเนาะ
<laughs> ใช่
เราใช้ตัวนี้ฮะเจ้าตัวที่ถ่ายอยู่นะครับKiss X
Kiss X
รุ่นใหม่สุด
อ่า
ไม่รู้ตอนนี้รุ่นอะไร
ใช่
ต่อมาเรื่องเสียงนะครับในการที่ VRZO เราใช้อัดนะฮะเจ้า2ตัวนี้ครับคือ wireless นะฮะไม่บอกยี่ห้อแล้วกันไปหาเอาเองต่อไมค์ที่มันให้มานี่ฮะ
ครับ อ่า ครับ ปึ๊บ
ตึ๊บต่อ นึบเท่านี้ครับเราก็ใช้สัมภาษณ์ได้แล้ว
ปึ๊บ อ่าครับเรียบร้อย
อีตัวนี้มันก็จะมีที่ต่อเข้ากับกล้องอีกที
กล้อง
นะฮะส่วนไมค์ที่อัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูเลยเสียงก็จะ
สดสดเลย
กึ๊บนิดนึง นี่คือเสียงของไมค์หัวกล้องของ Canon อันนี้เราเพิ่งซื้อมาใหม่
ที่ เพิ่งซื้อมาใหม่
ก็ไว้ถ่ายพวก VRZO ฟิล์มนะฮะเป็นไมค์บูม
ใช่ครับเป็นไมค์บูม
ขนาดเล็กต่อแล้วเสียงมันก็จะดีขึ้นทันที
อันนี้ก็คือ
เสียงเข้าไปแล้วเสียงกลับมาดียัง
เสียงกลับมาดีแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ก็คือไฟหัวกล้องเป็นไฟ LED
อันนี้จะเป็นอันแรกที่ VRZO เราใช้
อ่า ใช่
นะฮะเป็นตัวนี้ตัวแรกเลยแล้วอันนี้เราก็ซื้อมาเพิ่ม test ไฟนะฮะนี่คือแสงปกติดูชัดใช่ไหมอ่ะเต้ถ่ายเข้ามาดูสิ
อันนี้คือตัวที่สอง ครับผม อ่า หนึ่งสองสาม โอ้โหแสบตามากครับ
มันสว่างมากจริงนะ ปรับกล้องสิปรับกล้องสิปรับกล้องให้มันแบบพอแบบ
ตึ๊ด
พอคนอยู่ในไฟเนี่ย เป็นไง
อ๋อ
หน้ามันดูบลิงขึ้นไหมฮะเวลามีไฟฮะและลองปิดไฟลองปิดไฟหมองลงทันทีมันก็ต้องมีแบตนะฮะ
ไรริ้วรอย เนี่ย มีแบต
แบตเตอรี่เนี่ยเราก็ซื้อแบตก้อนใหญ่มา
อ่า
แบตก้อนใหญ่แพงถ่ายกันไปก็ต้องมีอะไรไว้ดูบ้างแล้วก็ซื้ออันนี้มาครับ
หมอ อ๋อ อ่า มอนิเตอร์
มอนิเตอร์ ส่วนกล้องกีฬา Extreme ที่เราใช้นะครับเราก็ใช้กล้อง GoPro
GoPro
มันใช้สำหรับถ่าย
อ่า
อะไรที่ผ่านผลส่วนขาตั้งกล้องก็แล้วแต่ครับก็ถ้าแนะนำให้ดีก็จะใช้เป็นตัวนี้นะแผนได้
ใช่ ใช่แพนได้
มาที่อันนี้หน่อยครับอุปกรณ์ใหม่เคยใช้บ้างไม่ใช้บ้างเป็นมิกเซอร์ขนาดมินิใส่ถ่านนะฮะสำหรับต่อกับกล้อง
มิกเซอร์ อ่า หมดหรือยัง
ต่อมานี่อันนี้เลยโครงเมื่อก่อน
โค รงอันเก่า
อันเก่าตอนนี้โดนแยกชิ้นส่วนเรียบร้อย
ใช่
Steadicam นะครับภาพมันจะไม่สั่นภาพมันจะนิ่ง
อ่า
smooth ไปหมด
นี่ก็คือชุดเกราะของมัน
เงียบ
เงียบ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงเหมือนเป็นโช้ค
สปริง เวลาเดินมันก็จะไม่สะเทือน
นี่ก็คือการ test steady ให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดูว่าไอ้ตากล้องมันทำอะไรอยู่ ถ่ายมันดิ ไอ้ตากล้องมันทำอันนี้อยู่ แล้วภาพที่เห็นเป็นไงบ้างครับนิ่งไหมฮะ
เหนื่อยมาก
อันนี้นะครับคือการ test นะครับตากล้องจะวิ่งมาโดยใช้ steady นิ่งไหมฮะนิ่งไหมฮะนี่ฮะ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะฮะวิ่งนี่กล้องจะนิ่งมากเห็นไหมครับอ้าวเราหมุนกันฮะหมุนกันโอ้โห นิ่งไหมครับนิ่งไหมครับมานี่คือประโยชน์ของ Steady นะครับนี่ก็คือทั้งหมดของอุปกรณ์ของเรานะครับ
อืม ใช่ครับ
ถ้าผู้ที่สนใจอยากจะทำรายการมันก็จริงๆมันก็ง่ายๆแหละแค่คุณมีกล้องหนึ่งตัว
ใช่
กับ ความคิดที่อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมหรือทำรายการมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถทำได้แล้วครับ
ใช่ครับผม
ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์พร้อมเยอะแยะอะไรมากมายฮะ
เยอะแยะใช่ ไม่จำเป็นครับ
มีแค่กล้องหนึ่งตัวกับหัวคิดลุยเลยครับ
สู้ๆครับ
สนับสนุนโดยแคนนอน
5 4 3 2
ช่วงเคสสุดหล่อหมาตายควายตะลึงนะครับ วันนี้จะมาแข่งกินอาหารกับแมวนะครับเจ้าตัวนี้ชื่อเฉโปครับเป็นลูกผมเอง ตอนนี้มันหิวมากแล้วมันก็คึกมากด้วย เราจะแข่งใครจะกินได้ไวกว่ากัน
แม่งไม่สนใจเหี้ยเลย
มานี่
มาดิ
แล้วก็มีส่วนประกอบเป็นอาหารชนิดเจล แล้วก็จะมีน้ำเปล่าให้นะครับ1ขวดเอาไว้เวลาติดคอ โดยมีกติกาว่าต้องกินโดยที่ไม่ใช้มือครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเอาเปรียบแมว เดี๋ยวคนจะดราม่ากันว่าเฮ้ยเอาเปรียบแมวเฮ้ยกินอย่างนี้มันก็ชนะดิวะ อันนี้แปะไว้นะครับ มันมี tie-in อยู่
แหม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแข่งกินเลยครับโอ้พร้อมยัง พร้อมยัง มาจำที่ ดูกัน ต่อให้ก่อน อ่ะกินเยอะแล้วหนึ่งสาม
เจ็บโคชิวมากเลย
เจโบมองอ่ะ
รสชาติเป็นไงวะ
กินได้ไงวะ มันอร่อยตรงไหนเนี่ย
เจโบหันมามอง
เฮ้ย รอหน่อยดิ ขอผ้าเช็ดหน้าหน่อย ขอ เหมือนจะเข้าตาด้วยห้ามใช้มือใช้หน่อยแล้ว เดี๋ยวเช็ดหน้าอยู่ครับนึง
กินชิวอ่ะ
แง่
โอ้
โง่เก็บหมดเออโธ่
ทุกเม็ดอ่ะ
โอ้ โห
นี่ยังไงล่ะทำอะไรวะโบทำอะไรวะ นี่กูอิ่ม
จะหมดแล้วนะครับดูของโปครับดูของโปครับ
เฮ้ย
เสียโปยังเหลือเยอะครับ
แม่งโกงแม่ของตัวเองใส่ของแมวเป็นไงวะ
ถามได้ดูตามหน้าเคน
อาหารแมวนี่คนกินได้ไหมครับ
ก็กินได้นะ
นะ
แต่อย่ากินเลย จากรสชาติที่ผมกินมันมีเจลเหลวผสมเนื้อไก่ผสมทูน่ามันจะเป็น แบบเนื้อไก่ๆแล้วก็ผสมแบบเหลวๆแล้วก็
เลยนั่นเลย
สรุปนะครับนับจากโพยแล้วตอนนี้โพมาดูนี่ผลงานมันเหลือเยอะกว่าเข้าใจป่ะเนี่ยเหลือน้อยกว่ารู้ป่ะเราแพ้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับผมชนะ การกินอาหารเฉโปนี่ดูของข้าเนี่ยเหลือน้อยกว่านะเหลือเยอะแพ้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 อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโง่อีกโง่อีกโง่โง่
โอ้ไฟกล้องวี สนับสนุนโดยแคนนอน และวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีอีกหนึ่งครั้งนั่นก็คือ Canon ชูแชร์โชว์ ixus Wi-Fi
เชื่อมชีวิตคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทาง Canon เขาก็ออกมา 2 รุ่นเลยนะครับ ในมือผมนี่คือ ixus 510 HS นะครับผม
และในมือทับทิมนะคะ ixus 240 HS นะคะ
ถือว่าเป็นกล้องสำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะถ่ายปุ๊บแชร์ส่งแชร์ได้เลยเข้าสมาร์ทโฟนหรืออะไรก็ตามแต่เป็นกล้องที่มีระบบ Wi-Fi นะครับเจ๋งมากแล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะใช้ยากอะไรเลยใช้ง่ายมาก
ใช้ง่ายห้อยคอได้เลย
ห้อยแขนห้อยคอห้อยปากห้อยหูห้อยแว่นห้อยอะไรก็ตามแต่เป็นหนึ่งในกล้องวัยรุ่นที่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้
ติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะของกล้อง Canon ixus เนี่ยได้ที่ www ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยค่ะ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ผู้ใจดีนั่นคือ
Central World
ติดตามดูเราย้อนหลังได้ค่ะ www.youtube.com/vrzochannel
อัปเดต episode ใหม่ๆที่ on air นะคะได้ที่ www.facebook.com/vrzoclub ค่ะ
หรือจะสั่งซื้อสินค้าจากแบรนด์ VRZO ครับดูได้ที่ www.vrzo.tv เอาละครับถึงเวลาอันเหมาะเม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 สมควรนะครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรหัวข้ออะไรกดติดตามและตอนต่อไปของรายการ VRZO ครับผมสวัสดีครับเฮ้ยผิดด้าน
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry? Should I die? Or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself? Don't mind.